เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพผ่านท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับมีการแถลง ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับมีการประชุมคณะกรรมการสื่อสารการเมืองและกองโฆษกพรรคเพื่อไทย ได้มอบหมายนะครับให้ผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและท่านโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับดร.อรุณีกาสยานนท์ ที่จะได้นำเรียนต่อพี่น้องประชาชน ในส่วนของผมผมขออนุญาตเริ่มต้นก่อนนะครับมีประเด็นเดียวนะครับ ในสถานการณ์ความขัดแย้งสถานการณ์วิกฤตทุกด้าน ครับว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนั้นประสบกับสภาวะความยากลำบากความเดือดร้อนทั่วทุกหย่อมหญ้าทั่วทุกหัวระแหง ประเด็นที่มีการถกแถลงและมีการถกเถียงกันก่อนหน้านี้นะครับว่าคุณสมบัติของคนเป็นนายกรัฐมนตรี ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ไม่เกิน8ปี ซึ่งถ้าตีความเบื้องต้นตามนี้เต็มที่จะอยู่ได้ไม่เกิน เดือนสิงหาคมปี 2565 แต่ท่านที่เคารพครับ เรื่องของการตีความก็ต้องเป็นกระบวนการที่ต้องสู้กันต่อจากนี้ ทั้งในฝ่ายของผู้ร้องผู้ยื่นรวมถึงองค์กรที่มีหน้าที่ในการวินิจฉัย ว่าตกลงการนับอายุการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เกิน8ปี นับจากตรงไหนแม้ว่าจะมีนักวิชาการออกมาตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้นะครับว่าการตีความว่าควรจะเริ่มนับหลังการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการใช้รัฐธรรมนูญปี 60 ไม่ควรจะนับไปตั้งแต่ตอนเป็นนายกคสช. นักวิชาการหลายท่านบอกว่าน่าจะเป็นการตีความ ที่เห็นแก่ได้ ตีความโดยยึดประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักก็ตามแต่แน่นอนฮะ กระบวนการเรื่องการตีความก็ว่ากันไป แต่วันนี้ประชาชนตีความไปก่อนแล้วครับ ตีความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะ ไม่ผ่านครับ ถ้าใช้คำแบบ พระมหาไพวันต้องบอกว่าสภาพ สภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนี้ ฟันธงครับ น่าจะต้องไปก่อน การตีความเสียด้วยซ้ำ เพราะประชาชนตีความไปก่อนแล้วครับ ว่าถ้าเป็นการทดลองงานเนี่ยไม่ผ่านการทดลองงาน แม้ว่าช่วงเวลา เกือบ8 ปีก็ตามแต่ สังเกตไหมฮะ พลเอกประยุทธ์ก็วนเวียนอยู่กับเรื่องของการเสียสละไม่รับเงินเดือน3 เดือน ทั้งที่จริงๆพลเอกประยุทธ์ไม่ควรจะได้รับเงินเดือนตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป ฝีมือขณะนี้เนี่ยนะครับ ประชาชนกังวลครับว่า ได้เกิดสภาวะรัฐบาลล้มเหลว และเมื่อรัฐบาลล้มเหลวก็จะนำไปสู่สภาวะรัฐล้มเหลวครับ วันนี้ประชาชนสูญเสียโอกาส รัฐบาลประยุทธ์ครับภาวะผู้นำสาบสูญ ประชาชนสูญเสียโอกาส ผมรวบรวมเร็วๆนะฮะ7ปัญหา ที่ถือว่าเป็นวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้น ในรัฐบาลนี้ครับ ปัญหาที่1ครับ ปัญหาบ้านเมืองขัดแย้งแตกแยกอย่างหนัก จบแล้วครับนโยบายเลือกความสงบจบที่ลุงตู่ จบเมื่อไหร่ครับจบไปตั้งแต่ที่ประชาชน เห็นถึงความพยายาม ในการคิดที่จะสืบทอดอำนาจ4 ปีก็แล้ว8 ปีก็สะกดคำว่าผมพอแล้วไม่เป็น ใจคอจะอยู่ตามยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีหรืออย่างไร ดังนั้นผมรวบรวมมาประเด็นที่1บ้านเมืองขัดแย้งแตกแยกครับ และขัดแย้งแตกแยกร้าวลึกหนักกว่าเดิมครับ ปัญหาที่2ครับ วาทกรรมปฏิรูปก่อนเลือกตั้งไม่มีอยู่จริงครับ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งกลายเป็นวาทกรรมที่ว่างเปล่า เป็นเพียงข้ออ้าง ในการยึดอำนาจ และเป็น7 ปีที่ทำให้ประเทศชาติและประชาชนสูญเสียโอกาส ปฏิรูปยังไงครับวันนี้ ข้อมูลจากฝ่ายรัฐบาลทั้งแถลงจากทำเนียบทั้งแถลงจากพรรคพลังประชารัฐ วนเวียนสารวนอยู่ไม่กี่เรื่องครับเช่นประยุทธ์จะอยู่พรรคไหน ใครจะย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ ใครจะอยู่พรรคเก่า ซึ่งประชาชนตั้งคำถามว่าประชาชนต้องรู้หรือเปล่า แล้วรู้แล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรหรือไม่ ประการที่3ครับปัญหาการปฏิรูประบบราชการที่ล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นปฏิรูปกองทัพปฏิรูปตำรวจ ปรากฏการณ์ที่เป็นเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่ยื่นออกมาเนี่ยนะครับมันเห็นชัดกรณีผู้กำกับโจ้ กรณี ของการไร้ซึ่งธรรมาภิบาลปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ในทุกหน่วยงาน ไม่สามารถแก้ไขได้ครับ ปัญหาที่4ครับการเมืองย้อนยุคครับ แทนที่จะทำให้พรรคการเมืองกลายเป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็งเป็นหลักยึดให้กับประเทศชาติและประชาชน วันนี้กลายเป็นการเมืองแบบวังวนเก่าย้อนยุคกลับไปสร้างมุ้งสร้างก๊กต่อรองเจรจาแลกผลประโยชน์แจกกล้วยแลกโหวต และหลังจากสภากลับมาเปิดพฤศจิกายนแนวโน้มที่จะต้องแจกกล้วยหนักกว่าเดิม จากแจกเป็นหวีต่อไปอาจจะต้องแจกเป็นเครือ นี่คือปัญหาการเมืองย้อนยุคครับ พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ประชาชนตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ตอนที่ทหารยึดอำนาจ ตอนที่ยึด สิ่งที่ประชาชนมี ยึดศักดิ์ศรีความเป็นประชาชนคนไทย ตอนที่ยึดอำนาจเงียบกริบครับ แต่ว่าพอตัวเองถูกยึดคืน4หน่วยงาน ออกมาโวยวาย นี่ก็เห็นชัดครับว่าเป็นพรรคการเมือง ที่มุ่งแสวงหาผลประโยชน์เอาประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งก่อนผลประโยชน์ประชาชนและประเทศชาติหรือไม่ ปัญหาที่5ฮะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วัคซีน ขาดแคลนวัคซีนไม่พอ วัคซีนคุณภาพ mRNA เข้าถึงยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงเองครับ ว่าภายในไตรมาส 3ย้ำครับคำว่าภายในไตรมาส 3วัคซีนจะเต็มแขน วัคซีนจะล้นโรงพยาบาล วันนี้4ตุลาคมไตรมาส 4แล้วครับ สภาพไม่ต้องไปบอกครับ ว่ามันเต็มแขนล้นโรงพยาบาลจริงหรือไม่ คนตายเป็นใบไม้ร่วง ปัญหาการแพร่ระบาดลูบหน้าปะจมูก แน่นอนครับ สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะดีขึ้นนั้น น่าจะต้องให้เครดิต กับนักรบเสื้อกาว แพทย์พยาบาลบุคลากรสาธารณสุขด่านหน้าและความร่วมมือของพี่น้องประชาชนถามว่าสมการนี้ รัฐบาลอยู่ตรงไหนครับ ปัญหาที่6ครับ ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ คนตกงาน มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ค่าแรง ถูกครับ แต่ค่าครองชีพสูง สินค้าเกษตรราคาตกต่ำมันสวนทางครับ คำถามคือปัญหาเศรษฐกิจแบบนี้ รัฐบาลนี้ทำมากี่ปีครับทำมาเกือบ8ปีครับได้แค่นี้ครับ ปล่อยไปได้ยังไงครับราคาน้ำมัน พุ่งขึ้นติดต่อกันเนี่ยนะครับ6 ครั้งในรอบเดือน แต่ก่อนหน้านี้สถานการณ์โควิดหนักๆเนี่ยนะครับลดราคาน้ำมัน แต่พอจะคลายล็อกดาวน์ประชาชนจะได้เดินทางบ้างปรับขึ้น6 ครั้งในรอบเดือนนี่คือสะท้อนปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาที่7ครับ ปัญหาน้ำท่วม ซึ่งคณะกรรมการของเราบอกว่านี่เป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่เปลือยกายเปลือยความคิดเปลือยทักษะความสามารถว่าประยุทธ์เอาเข้าจริง อยู่ที่ระดับไหนครับ ดังนั้นปัญหาน้ำท่วมเนี่ยประชาชนเห็นเลยครับ นี่คือรัฐ ล้มเหลว อันเกิดจากภาวะผู้นำที่สาบสูญ ทำให้ประชาชนเสียโอกาส ท่านที่เคารพครับเรื่องการตรวจน้ำท่วมเนี่ยความจริงใครก็ตรวจครับ รัฐบาลไหนๆเขาก็ตรวจกันแต่กลายเป็นว่ารัฐบาลนี้ตรวจน้ำท่วม แล้วไม่ได้ ความไว้วางใจไม่ได้ความรู้สึกดีๆไม่ได้ความเชื่อมั่นจากประชาชน เพราะเขาเห็นแล้วครับว่าเป็นการลงพื้นที่ไปวัดกำลัง คือแทนที่จะลงไปวัดระดับน้ำกับเอาการลงพื้นที่ไปวัดกำลังกันระหว่างสองปอ ท่านลองไปสำรวจพื้นที่ข่าวครับแต่ละวันปอไหนจะไปไหน ปอไหนเลื่อนเพื่อหลบอีกปอหนึ่งอีกปอหนึ่งจะไปโคราชอีกปอหนึ่งจะต้องเลื่อน ปอหนึ่งไปสระแก้วปอหนึ่งลงภาคใต้ สารวนอยู่แต่แบบนี้ครับ กลายเป็นว่าแก้ไขความขัดแย้งของตนเอง ก่อนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นี่ไงฮะที่ผมบอกว่า7 ปีแห่งความล้มเหลว7 ปีที่ทำให้เราได้เห็นว่าภาวะผู้นำสาบสูญ ประชาชนสูญเสียโอกาส ผมไปต่อครับ ว่าการสูญเสียนั้นเนี่ย มันทำให้เราได้ตั้งสติและคิดว่า เสียดายครับ ที่หากวันนี้รัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่ รัฐบาลของท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรยังอยู่ คนไทยคงไม่สูญเสียโอกาสขนาดนี้ครับ ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่ ถ้าแผนบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังอยู่ ชีวิตคนไทยดีกว่านี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ไปปรามาสความสามารถพลเอกประยุทธ์นะฮะ แต่พลเอกประยุทธ์ โชคดีครับ ประเทศลงทุนสูงกว่าจะได้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายก เปรียบเทียบกับนายกยิ่งลักษณ์ด้วยความเคารพครับนายกยิ่งลักษณ์มากับน้ำครับเป็นนายกปุ๊บน้ำมาปั๊บ ก็ยังแก้ปัญหาได้ดีเลยครับ แต่พลเอกประยุทธ์มีเวลานั่งคิดนอนคิดมาเกือบ8 ปีครับแก้ได้เท่านี้ นี่ยังไม่นับรวมนะครับที่นายกยิ่งลักษณ์สอนวิธีการบริหารจัดการน้ำ ไม่รวมที่พลเอกประยุทธ์ไปฝึกไปศึกษาดูงานกับนายกยิ่งลักษณ์ เกือบ8 ปีครับ เห็นแต่ภาพการดูแผนที่ คนก็คิดว่ามันเป็น Google Map เป็นแผนที่วิเคราะห์มวลน้ำการไหลจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง หรือแผนที่ที่มีความยากมาก ถึงต้องดูขนาดนั้นเอาเข้าจริงพอซูมเข้าไป เป็นแค่แผนที่แบ่งเขตการปกครองของอำเภอแค่นั้นฮะ นี่ฮะคือสิ่งที่ประชาชนสูญเสียโอกาส นายกยิ่งลักษณ์มาปุ๊บน้ำมาปั๊บทำได้ดีกว่าและประชาชนยอมรับครับ วันนี้แผนบริหารจัดการน้ำลาทีน้ำท่วมน้ำแล้ง 350,000 ล้านบาท ถ้าได้ทำต่อ ชีวิตคนไทยดีกว่านี้แน่ครับ ตลอดเกือบ8 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์แก้เรื่องน้ำอยู่3อย่างครับ 1. แก้โดยการลงพื้นที่วัดกำลัง 2. ให้งบหน่วยงานในสังกัดไปขุดลอกคูคลองจนเกิดเป็นประเด็นข้อร้องเรียนปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน 3. กำจัดผักตบชวาครับ ทำ3ข้อนี้เท่านั้นครับนี่คือ7 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จนกลายเป็นรัฐบาลล้มเหลวและขยับเข้าใกล้ภาวะรัฐล้มเหลว ผมไปอย่างเร็วๆนะครับ ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่หรือมีโอกาสได้กลับมา การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีส่วนช่วยทั้งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งในส่วนของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับการแก้ปัญหาน้ำท่วม ถามว่าวันนี้รถไฟความเร็วสูงของรัฐบาลประยุทธ์ ทำได้กี่กิโลครับ และเราลงทุนไปเต็มที่ 7-8 ปีได้มาเท่านี้นี่คือการสูญเสียโอกาส ด้านที่3ครับถ้าเพื่อไทยอยู่แก้ปัญหาได้ดีกว่านี้แน่ครับก็คือ การแก้ไขปัญหา สินค้าเกษตรตกต่ำ แทบทุกตัวครับรัฐบาลนี้ ไหนล่ะครับนโยบายที่พลังประชารัฐหาเสียงว่าข้าวต้องราคาเท่านี้ยางพาราราคาเท่านั้นมันสำปะหลังราคาเท่านู้น แล้วทำไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าเพื่อไทยยังอยู่ครับหรือมีโอกาสกลับมาใหม่ พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นได้เลยครับว่าสินค้าเกษตรเรามีการคิดมีการทำศึกษานโยบายส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จากเพื่อไทยและพร้อมที่จะปรับใหม่ ให้เข้ากับสถานการณ์สอดรับกับสภาพโครงสร้างเศรษฐกิจในปัจจุบัน นอกเหนือจากเรื่องปัญหาสินค้าราคาเกษตรแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาเรื่องการศึกษา โครงการ แท็บเล็ตให้กับน้องๆนักเรียน ถ้าเด็กมีแท็บเล็ตครับพ่อแม่คงไม่ต้องใช้โครงการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาครับ คือเอาโทรทัศน์เอาตู้เย็นหม้อหุงข้าวไปจำนำ เพื่อจะมาซื้อโทรศัพท์ให้ลูกได้เรียนหนังสือ วันนี้ปัญหาเรื่องการศึกษาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีปัญหาครับถ้าเพื่อไทยอยู่แท็บเล็ตยังอยู่ครับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมีครับให้ใช้ฟรีครับ ดังนั้น7 ปีกับการสูญเสียโอกาสครับถ้าเพื่อไทย ได้รับความไว้วางใจ ถ้าเพื่อไทยได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไทยจะขอคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คืนศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนไทย พรรคเพื่อไทยจะพัฒนาขีดความสามารถ และสร้างโอกาสการแข่งขันให้กับประเทศให้กลับมายืนอันดับต้นๆในอาเซียน และเป็นความภาคภูมิใจ ร่วมกันครับ ผมมีประเด็นที่ได้นำแถลง เท่านี้นะครับเรียนเชิญท่านโฆษกครับดร.อรุณีกาศยานนท์ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณรองหัวหน้าพรรคดร.อนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดมากนะคะ สำหรับประเด็นที่ พรรคเพื่อไทยจะแถลงในวันนี้ก็หลังจากที่คุณโอปอได้ย้ำถึงความล้มเหลวและการสูญเสียโอกาสของประเทศตลอด 7 ปีไปแล้วค่ะ สิ่งที่เรามองเห็นในวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 ประเด็นหลักๆเพื่อย้ำว่ารัฐบาลบริหารงาน ล้มเหลวมากน้อยเพียงใดค่ะ ประเด็นแรกค่ะเราอยากจะชี้ให้เห็นเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนในทุกรูปแบบมีความล้มเหลวค่ะ ทั้งวัคซีนจากภาษีของประชาชน และวัคซีนที่เกิดจากเงินในกระเป๋าของประชาชนค่ะ ในขณะที่ทั่วโลกนะคะณวันนี้เขาก้าวข้ามเรื่องวัคซีนแล้วค่ะ เขาไปมองกันเรื่องของการใช้ยากินสำหรับการต้านโควิด ซึ่งยาที่พูดก็คือโมนูพิราเวีย ที่สหรัฐกำลังมีการทดลองในขั้นสุดท้ายอยู่ค่ะ ยาตัวนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงและสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ค่ะ ซึ่งสะดวกเนื่องจากไม่ต้องมีการฉีดและสามารถรับประทานได้ในครัวเรือนค่ะ ซึ่งหากผ่านการรับรองจากหน่วยงานในกำกับดูแลของสหรัฐเนี่ย ก็คาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการจัดจำหน่ายค่ะ สิ่งที่พรรคเพื่อไทยกังวลก็คือว่า จึงอยากเรียกร้องนะคะให้รัฐบาลค่ะ เตรียมความพร้อม ในการเร่งสั่งจองซื้อยา โมโนพิราเวีย ก่อนที่จะผ่านการรับรองค่ะ เพราะถ้ามันผ่านการรับรองไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาจะสูงขึ้นค่ะ เพราะขณะนี้นะคะหุ้นของบริษัทเมอร์ได้ดีดสูงขึ้นกว่าหุ้นของบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นาแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะการเตรียมความพร้อมขององค์การเภสัชกรรมค่ะ ควรวางแผนในอนาคตล่วงหน้าค่ะ โดยการซื้อลิขสิทธิ์การผลิตยาโมนูพิราเวียค่ะมาผลิตในประเทศไทยค่ะ อย่าปล่อยให้ประเทศไทยตกขบวนค่ะเหมือนที่เคยตกขบวนในทุกๆเรื่องของวัคซีนมาแล้วและซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ เพราะไม่มีการเตรียมความพร้อมค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของยาค่ะ ส่วนประเด็นที่สองค่ะ พรรคเพื่อไทยอยากพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการวัคซีน ของประชาชนค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ที่อยากได้ความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตยอมควักเงินจ่ายเพื่อซื้อวัคซีนอย่างโมเดอร์นา ด้วยเงินของตนเองค่ะ แต่พบว่าพรรคเพื่อไทยเห็นว่ามีความผิดปกติ ในการจัดซื้อโมเดอร์นาค่ะ ยอดการสั่งซื้อโมเดอร์นาเนี่ยมีทั้งสิ้น10 ล้านโดสค่ะ โดยมีการจัดซื้อผ่านหน่วยงาน2หน่วยงาน หน่วยงานแรกค่ะคืออภ.ค่ะองค์การเภสัชกรเนี่ยเป็นตัวแทนซื้อโมเดอร์นาให้กับโรงพยาบาลเอกชน จำนวนทั้งสิ้น9ล้านโดสค่ะ ซึ่งจัดซื้อในราคาที่ขายต่อให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยในราคาโดสละ 1,100 บาทค่ะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมค่าขนส่งและรวมค่าประกันภัยแล้ว เอกชนไปจัดขายต่อให้กับประชาชนที่ต้องการวัคซีนทางเลือกในราคาโดสละ 1,650 บาท ดังนั้นเนี่ยในขณะนะคะที่อีก1ล้านโดสที่สภากาชาดสั่งซื้อโมเดอร์นาจากบริษัทตัวแทนเดียวกันนะคะก็คือบริษัทซิลิกเนี่ย มีราคาเพียงโดสละ966 บาท ซึ่งมีค่าธรรมเนียมเพียงแค่ค่าการขนส่งเท่านั้น สิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ มันมีความแตกต่างค่ะระหว่างการจัดซื้อของสองหน่วยงาน ทั้งที่การจัดซื้อนี้เป็นรูปแบบของ G2G คือจัดซื้อโดยรัฐผ่านตัวแทน ซึ่งไม่ควรมีการจ่ายค่าภาษี ดังนั้นส่วนต่างตรงนี้เนี่ยมีส่วนต่างสูงถึง100ต่อโดสนะคะคือ133บาทค่ะ รวมมูลค่าส่วนต่างทั้งสิ้นเนี่ยเป็นเงิน 1,200 ล้านบาท เหตุใดค่ะอภ.และสภากาชาดซึ่งจัดซื้อผ่านตัวแทนเดียวกันเนี่ย ถึงได้ มีราคาที่แตกต่างกันอย่างนี้ค่ะ แล้วเงินตรงนี้นะคะประชาชนเนี่ยเป็นผู้ควักกระเป๋าจ่าย ทำไมถึงจะต้องจ่ายแพงถ้าเพื่อชีวิตความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะ ในความเป็นจริงนะคะ ประชาชนเนี่ยไม่ควรเสียเงินที่จะจ่ายค่าวัคซีนแม้กระทั่งบาทเดียวค่ะ เพราะวัคซีนเนี่ย บางตัวเนี่ยถูกตั้งคำถามเรื่องประสิทธิภาพมาตั้งแต่ต้น จึงอยากจะให้การกำกับดูแลเรื่องนี้นะคะ ให้ออกมาตอบคำถามค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่ารัฐเนี่ยทำกำไรกับประชาชนหรือเปล่า ส่วนต่างที่เราตั้งคำถามวันนี้ มันไปอยู่ที่ไหนค่ะทั้งที่รัฐมีหน้าที่เป็นผู้รับใช้ประชาชนค่ะ ระวังนะคะ ถ้าบวกส่วนต่างเยอะๆค่ะกรรมมันจะตามทันเพราะกำลังหากินบนความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนและซากศพของพี่น้องประชาชนค่ะ นี่คือ2ประเด็นค่ะที่พรรคเพื่อไทยได้ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มข้นค่ะในช่วงที่ปิดสมัยประชุมสภาค่ะ สื่อมวลชนท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะถ้าพี่น้องสื่อมวลชนไม่มีคำถามเพิ่มเติมค่ะ ดิฉันดร.อรุณี กาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยดร.อนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ